วันนี้ผมก็จะมาลองปรับอวตารให้ตัวสูงขึ้น แล้วก็ลองมาเล่น map obby กันดูนะครับ มาดูกันว่ามันจะง่ายขึ้นจริงไหมนะครับ นี่นะครับ เป็นไง ง่ายขึ้นอยู่มั้ง นี่นะครับก็กระโดดไปเป็นไงตัวสูงตัวสูงขึ้นไหมผมปรับนะครับ นี่ อ้าวโดน แบบอันนี้ที่ผมเล่นก็คือต้มยำกุ้ง มั้งไม่รู้ จำชื่อแมปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูอีกที อุ้ยทำไมตายบ่อยจัง มานะครับ โอเค อันนี้ก็ อ้าวกระโดดข้างๆไม่ได้นะครับ สงสัยต้องตอบจริงๆ นี่นะครับกระโดดไปไม่ได้ รอเขาตอบนะครับ ต้มยำ กุ้ง นี่กุ้งนะ อันนี้ปู lobster ชึบอ้าว โอเคนะครับ เอาใหม่ กว่าจะผ่านได้ ตายไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยตายอีกรอบ สงสัยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ กับแบบนี้ มันต้องเป็นแบบ obby กระโดดกระโดดนะครับ แต่นี้อะไรไม่รู้นะ ก็กระโดดเหมือนกันแหละเนาะ แต่มันยาก มันคนละแบบ ตายรัวๆนะครับ จังหวะนี้ ต้องระวังนะครับ อย่าเหยียบปู โดนปู jump scare นะครับ เดี๋ยวตัดข้ามไปเลยแล้วกันนะมันนาน อื้อ อื้อกระโดด โอเค save กว่าจะข้ามมาได้ มาเจอปูนี่โคตรยากเลย ผมนี่กลายเป็นซูบารุใน Re:Zero แล้ว อื้อกระโดด กระโดด อุ้ยโดน โดนผลัก โดนผลัก โอ้โห ต้องทำไงวะ อื้อ อื้อเสียง The Rock เสียง The Rock มีมเต็มเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แถมบังหน้าจอด้วย นานตาย ซูบารุ ซูบารุ Re:Zero ผมกลายเป็นซูบารุแล้ว กระโดด กระโดด มัน มันไม่น่าช่วยนะผมว่า ช่วยแหละ แต่ช่วยแบบกระโดด กระโดด กระโดดอะไอ อวตารที่ตัวสูงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มัน ก็ยากอยู่เหมือนกันครับ ไม่ค่อยช่วยมั้งผมว่า อุ้ยมีทีวีเกิร์ลว้าว นี่เป็นไงเฟี้ยว ลองไม่กระโดดนะครับ เออ นี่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 ได้แล้วได้แล้ว เย่ save สนุกไหม เย่สนุก กุ้งโอเคนี้ ปู มันก็ปูทั้งคู่ แต่เอาขวาแล้วกันปูสมจริง ผมดูคนอื่นเล่นมานะครับ ผมก็เลย ชิวๆ อันนี้ โอเค ทีนี้แหละ อันนี้อ่ะยาก ยากนะครับ อันนี้ เนี่ยมันจะกดยากมาก แล้วก็ตาย กลายเป็นซูบารุใน Re:Zero อีกรอบหนึ่งนะครับ ชึบ กดไม่ทันนะครับ ตาย มันอาจจะกดทันนะครับ แต่แบบ มันตอบสนองให้เราช้านะครับเกม เนี่ยเห็นไหม โอเค เอาเป็นว่าเรามาเปลี่ยน map กันเถอะดีกว่านะ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Strawberry Tower นะครับ อาจจะอ่านชื่อผิดก็ขออภัย โอเค ใช้สปริงแบบนี้ไม่รู้ว่า เอิ่ม ได้ไหม ก็คงได้แหละ เขาทำมาให้ใช้เนาะ แต่ถ้ากระโดดปกติก็ผมก็ทำให้ได้นะครับ นี่ก็ตามนี้เลย ง่ายไหม นี่นะครับ ก็ใช้สปริงได้ สปริงก็จะทำให้แบบค้างในอากาศนานขึ้น กระโดดสูงขึ้นนะครับ อันนี้มันยังง่ายอยู่นะครับ ผมไม่รู้ดิว่ามันจะช่วยไหม ก็ช่วยแหละมั้ง ช่วย ช่วยนิดหน่อยนะครับ อุ้ยเมื่อกี้เกือบตก ช่วยนะมันช่วย ช่วยบ้าง แต่แมปมันง่ายไง บางทีผมอาจจะต้องเปลี่ยนแมปนะครับ คราวหน้านะครับ ก็ทุกคนลองไปทำตามดูนะ ผมว่ามันช่วยได้นิดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่จะเล่น obby นะครับ หรือชอบเล่นนะครับ ก็อาจจะลองไปทำตามดู ถ้าแบบเล่นแล้วหัวร้อนอะไรอย่างนี้ เล่นไม่ผ่านสักที ชึบกระโดด ทำไมแบบนี้มันง่ายจังวะ หรือบางทีถ้าเราเล่นเป็นนานๆมาอาจจะยากระเบิดเลยก็ได้ ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ นี่มาเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ทำคลิปนี้ ทำคลิปนี้เรามาเล่นแบบนี้ครั้งแรกเลย ชึบกระโดดเลย เป็นไง ง่ายไหม โคตรง่าย พอ พอถือสปริง หรือว่าเขาเล่นแบบไม่ถือสปริงกันวะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็นี่นะครับ เห็นไหมมันก็กระโดดง่ายนะครับ แต่แบบมันง่าย คือไม่ต้องปรับอะไรมันก็ได้ แต่ปรับก็ได้นะ มันก็กระโดดได้อยู่ นี่เห็นไหม เฟี้ยว นี่ก็เอามากระโดดได้นะครับ ชึบ เฮ้ย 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 เผลอตกเมื่อกี้ สวย ชึบ กระโดด กระโดดลงไปนะครับ กระโดด นี่ครับ ถ้าไม่ใช้อะไรมันก็ประมาณนี้ ง่ายไหมทุกคน ผมว่าก็พอได้นะครับ นี่เราเจอง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ โอเค สปริงกระโดดไป เฮ้ยเชื่อ โอ้โห โคตรง่ายเลย บางทีผมอาจจะต้องเปลี่ยนแมปจริงๆนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ชึบ มันกระโดดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ผมใช้สปริงไปเลย มันมีให้ใช้ เป็นไง เหลี่ยมโหด เรียบร้อย ถ้าไม่ใช้ก็ โอ้โหตก นี่นี่ขนาดผมใช้สปริงช่วยนะเนี่ย ทำไมผมเล่นกากขนาดนี้วะ นี่นะก็จะเป็นแบบนี้เลย ไอ้ชึบ ชึบ โอเค อันนี้ง่าย ก็ปีนขึ้นไปนะ โอเค save โดด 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 มีที่ให้ปีน อันนี้อะไร เป็นเมฆนะครับ ชึบ โดดไป โดดไป ชึบชึบเป็นไง โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า